พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษเรื่องนิวรณ์ข้าศึกแห่งสมาธิว่าเศรษฐะเปรียบเหมือนแม่น้ำอจิราวดีนี้มีน้ำเต็มเปี่ยมกายืนดื่มได้ครั้งนั้นมีบุรุษคนหนึ่งมาถึงเข้าเขามีประโยชน์ที่ฝั่งโน้น สแสวงหาฝั่งนโน้นมีการไปสู่ฝั่งนโน้นประสงค์จะข้ามไปสู่ฝั่งนโน้นแต่เขานอนคลุมศีรษะของตนอยู่ที่ริมฝั่งนี้วา่าสิทธะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรบุรุษนั้นจะไปจากฝั่งในสู่ฝั่งนอก แห่งแม่น้ำอาจิรวดีใได้หรือหนอไม่ได้แน่ท่านพระโคโดมว่าเสฐะข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันนิวรห้าอย่างเหล่านี้เรียกกันในอริยวินัยว่าเครื่องปิดบ้างว่าเครื่องกั้นบ้างว่าเครื่องคลุมบ้าง ว่าเครื่องร้อยรัดบ้างห้าอย่างอย่างไรเล่าห้าอย่างคือกามชันทะนิวรพยาปาทะนิวรณีณมิทะนิวรปุทจทะจักุกปุจจนิวรวิจิกิจฉานิวรว่วาเสตทะนิวรห้าอย่างเหล่านี้แล ซึ่งเรียกกันในอริยวินัยว่าเครื่องปิดบ้างว่าเครื่องกั้นบ้างว่าเครื่องคลุมบ้างว่าเครื่องร้อยรัดบ้างว่าเชิดะพรามใจเพศทั้งหลายถูกนิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้ปิดแล้วกั้นแล้วคลุมแล้วร้อยรัดแล้ว วาเสตธะพรามใจเพศเหล่านั้นละธรรมที่ทำความเป็นพรามเสียสมาทานธรรมที่ไม่ทำความเป็นพรามดำรงชีวิตให้เป็นไปอยู่อัน,นิวรั้งห้าอย่างปิดแล้วกั้นแล้วคุมแล้วร้อยรัดแล้วจักเป็นผู้เข้าถึงความเป็นสายแห่งพรม ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายดังนี้น,น,นั้นไม่เป็นฐานะที่จะเป็นไปได้